ทำไมปืน MWS ของโตเกียวมารุอิถึงมีราคาแพงกว่าชาวบ้านและได้ชื่อว่าปืนที่พร้อมลงสนามที่สุด มันมีอะไรดี Set System มันคือหัวใจสำคัญของ MWS ที่โตเกียวมารุอิออกแบบมาดีกว่าค่ายอื่น มันไม่ใช่แค่ระบบแก๊สธรรมดา แต่เป็นกลไกที่ลดการสึกหรอ คุมแรงถีบ และยืดอายุการใช้งาน ให้ยิ่งยาว ยิ่งลื่น ยิ่งเสถียรแบบคงที่ทุกนัด แม้อากาศจะร้อน เย็น หรือยิงจนแก๊สรั่วเป็นหมอกก็ยังนิ่งกว่าแบรนด์อื่นเห็น เพราะงั้นหลังแกะกล่องมาแล้วเอาลงสนามได้เลย แต่ปืนของมารุอิก็ไม่ได้perfect สำหรับบ้านเราเท่าไหร่ ตัวปืนมันออกแบบมาให้ใช้แก๊สเบาของทางแบรนด์ แต่ผู้เล่นไทยส่วนใหญ่ค่อนข้างโรคจิตอัดแก๊สแรง สิบสอง เค จี เข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเดิมๆปืนแม่งรับไม่ไหว แหกสิครับรออะไร ถ้ามึงได้มาแล้วก็ต้องเปลี่ยนอะไรบางชิ้น เพื่อให้รองรับแก๊สแรงบ้านเราได้ เช่นอุปกรณ์บริเวณ nozzle เป็นต้น แล้วใครที่ชอบความสมจริง มึงจะไม่ชอบปืนค่ายนี้แน่ๆ เพราะแรงถีบเดิมๆแม่งเบาที่สุดในบรรดาปืนแก๊สทุกค่าย เพราะงั้นถ้ามึงเป็นพวกโรคจิตก็ไปแต่งเพิ่ม ไม่ว่าจะใส่โบว์เหล็กอัด buffer ให้แข็งขึ้น แต่มึงควรรู้ไว้ว่าวิศวกรเขาคำนวณความเหมาะสมมาแล้ว ถ้ามึงแต่งแบบนั้นอาจ over spec เพราะงั้นก็ควรอัปเกรดส่วนอื่นตามไปด้วย เช่นชุดยิงเหล็กอะไรก็ว่ากันไป และนั่นคือปัญหาต่อมาของมึง ของแต่งแม่งแพงชิบหาย มึงดูราคาเองแล้วกัน แต่กูแนะนำพอเจ็บแต่เกือบจบ ถ้ามึงจะเอาจบจริงๆ ก็ไปกัน modify มันแต่งสำหรับพวกโรคจิตอัดแก๊สแรงและ recoil หนักมันแล้ว และราคาแม่งก็แพงกว่ามารุอิอีก แต่ถ้ามึงชอบก็จัดประหยัดทำไม